ต้องเบอร์ ฟังเสียงนี่ครับแขยงใหญ่ครับผม กินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับหย่อนลงไปก็เอาเลยนะครับ ดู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 ตอดอยู่นะครับ ปื๊ดแบบนี้ครับ เรียบร้อยอยู่ไหนว่า วัดลอยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ เห็นไหมมาอีกแล้วครับผมมาเรื่อยๆเลยครับลงเป็นโดนเลยครับ ปดปื๊ดนี่ครับโอ้ยดูตัวครับ โอ้ยดูปลาแขยงครับ ดูไซส์ครับ โอ้ย มันครับโมงเดียว ดูไซส์ปลาครับแขยงใหญ่นะครับนี่ดูไซส์ครับ ไซส์ใหญ่ๆ คิดเมนูออกบอกทีครับ เดี๋ยวจัดเลยครับผม อ่ะ สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เวลาเดี๋ยวให้ดูเวลาก่อนนะครับ ทุ่ม55 นาทีครับผม2 ทุ่มตีว่า2 ทุ่มนะครับ ก็ <coughs> ทีแรกรับปากกับ FC ว่าจะไปหาปลาแขยงตกปลาแขยงให้ชมนะครับคราวนี้ผมไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาเลย ก็เลยเดี๋ยวคืนนี้แหละครับเดี๋ยวผมออกไปตกให้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสู้กับยุงแล้วก็ไปสู้กับปลาเอา และเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะมีผลงาน มากน้อยแค่ไหนนะครับปลาแขยงล้วนๆแน่นอนครับเดี๋ยวไปหาหมายพอดีเมื่อเย็นขับรถผ่านที่คลอง เห็นมีปลาแขยงขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมดูไม่ผิดหรอกครับว่าเป็นปลาแขยงเดี๋ยวไปดูนะครับก็2 ทุ่ม ตกตอนกลางคืนให้ชมเลยนะครับแสงสีเสียงอาจจะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับกำลังออกจากบ้านครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่คลองครับไป อ่ะโอเคครับผมเรามาถึงที่แล้วนะครับเป็นคลองนะครับเนี่ยตรงข้างหน้าผมเนี่ยเป็นคลองส่งน้ำนะครับยาวประมาณสัก 4-5 กิโลนะครับฝั่งนี้เป็นนานะครับนี่นาข้าวนะครับอาจจะไม่เห็นหรอกนะมืดละโอเค ก็ เรา <coughs> อยู่ตรงทางนี้เดี๋ยวเราจะตกตรงเนี้ย เราตกตอนคืนเดี๋ยวมาดูนะว่ากินไหมผมจะบอกแบบนี้นะครับว่าผมเคยตกครับกินดีมากครับปลาแขยงตอนคืนนะครับแต่ต้องใช้ทุ่นลึกหน่อยนะครับ ปลาแขยงนะครับทุ่นสัก2 ศอกนะครับกำลังดีครับ2 ศอกอ่ะ2 ศอกนะครับแล้วก็ทุ่นเป็นทุ่นตกกุ้งนะครับสีสวยๆเนี่ยจะได้เห็นนะครับเนี่ยแล้วก็เหยื่อนะครับเหยื่อเป็นแบบนี้ คล้ายๆเหยื่อปลากดนะครับแต่เป็นเหยื่อหมักสูตรเย็นนะครับต้องบอกว่าสูตรเย็นนะครับมันไม่เหม็นนะครับถ้าเหยื่อปลากดจะเหม็นใช่ไหมอันนี้มันจะหอมหัวอาหารนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตกปลาแขยงนะครับตอนคืนให้ชมเนี่ยเกี่ยวอย่างนี้เลยครับเกี่ยวยก เกี่ยวชบตัวเบ็ดนะเกี่ยวยกเกี่ยวยกเนี่ยครับ เนี่ยครับแค่นี้พอนะครับแล้วก็พันตัวเบ็ด เนี่ยแค่นี้ตกปลาแขยงนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอชมนะครับว่า จะมีผลงานเปล่าแต่มีแน่นอนครับผมเคยตกอยู่นะครับแล้วเมื่อเย็นมาเห็นปลาแขยงมันขึ้นแล้วนะครับยังไงก็ได้ครับมาดู วิธีตกเดี๋ยวเปิดไฟนะครับส่อง นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะตกจุดนี้ครับแต่เราจะต้องตุ่มน้ำก่อนนะครับตีน้ำก่อนเรียกปลาครับ ตีน้ำเรียกปลาก่อนครับ ตกปลาแขยงครับพอตีน้ำเสร็จแล้วเราก็หยุดครับ หยุดปุ๊บแล้วก็หย่อน เห็นทุนปะ
เห็น
อ่ะรอดูทุ่นนะครับ นี่ครับ กินแล้วครับกินแล้วครับ นี่ครับ อุ้ย มาแล้วครับอุ้ยลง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  อ๋อ ผมจะลงน้ำนะครับ นะครับ โอ้ย นี่ครับดูไซส์ครับ ปลาแขยงใหญ่ครับผมดูดิโอ้ย อ่ะ มาแล้วครับผม จุดนี้ครับ แต้มแรกนะครับมาแล้ว ครับ ทุนเอาเลยครับ เงียบ อ่ะ เดี๋ยว ตรงเนี้ยตัวเดียวครับเงียบกริบเลยนะครับเดี๋ยวเราขยับไปจุดอื่นนะครับผมเดี๋ยวถ้าจุดไหนมันรกนะครับมันรกแล้วก็ มันอาจจะถ่ายยากนะเพราะว่ามันกลางคืนเนาะถ้ามันรกแล้วมันตกลำบากครับเนี่ยมันเป็นพุ่มไม้ไงครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับมันเป็นพุ่มไม้อย่างเงี้ยครับตลอดแนวเลยตลอดแนวคลองเลยนะครับก็บางที่เราอาจจะต้อง มุดเข้าไปเพื่อที่จะตกนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะถ่ายไม่ได้นะครับก็ จุดไหนถ่ายได้เราจะถ่ายให้ชมนะครับจุดไหนถ่ายไม่ได้ก็ ข้ามนะครับแต่อย่าตกลองตกดูนะครับเพราะว่าบางจุดมันอาจจะตกยากแต่ปลาอาจจะกินดีเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวตกให้ชมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจอจุดไหนเด็ดๆเลยเดี๋ยวจัดให้แน่ๆเลยครับ และอย่างยุงเยอะมากครับตากล้องยืนไม่เป็นสุขหรอกครับยืนบางทีบางจุดมันก็ต้องอาจจะไม่ถ่ายนะครับเสียดายวันนี้ลมมันไม่กระดิกนะครับแต่ได้เห็นผลงานแน่นอนครับไปเดี๋ยวไปจุดหน้าครับผมไป มีบ้างนะครับ นี่ครับ ปึ๊บหย่อนลงมาละ ไปแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวดูครับนี่ครับ ปลาแขยงครับผมเห็นไหมครับตอนกลางคืนครับบอกแล้วว่ากินดีครับผม มาอีกแล้ว นี่ครับ ร้องเลยครับร้องเลย นี่ครับ ร้องเลยครับ ร้องครับ ก็ ขออภัยด้วยครับที่จับมือเปล่าครับเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน เดินมาครับถังอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ พอดีตรงที่จอดรถมันไม่มีที่ลงนะ นี่ครับเหยื่อหมักครับ เกี่ยวแบบนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ม้วนม้วนก็หาตัวเบ็ดกันง่ายๆ นี่ครับ แค่เนี้ย แล้วก็ตกนะครับ เดี๋ยวดีไฟหน่อยครับ ปลาอาจจะกลัวไฟมันชัดเกินไป ไปแล้วครับไปแล้ว นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับลงเป็นโดนครับผมนี่ครับกินดีมากครับผม เห็นป่ะเห็นป่ะเดี๋ยวปิดไฟหน่อยนี่ครับ ลงเป็นโดนครับ ครับจุดนี้ครับ2 ตัวแล้วครับเราต้องเคาะเรียกครับเคาะเรียกมันมาครับไฟสวยแล้วครับผม เดี๋ยวที่อยู่ไหนวะ โยนปลาไว้แถวนี้หายไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูครับผมเอาไว้ก่อน อ๋ออยู่ใกล้กันนี่2 ตัวแล้วครับ โอเค ต่อครับเหยื่อชิ้นเดิมครับผม มาดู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  ง่ายครับ ลงไปครับ เห็นทุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ กินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ นี่ครับอยู่ครับนี่ครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แหยงใหญ่ครับเห็นไหมดูตัวครับ ผมบอกแล้วครับหมายนี้ครับ ดูปลาแขยงครับดูไซส์ครับ โอ้ยตัวโคตรใหญ่ครับปลาแขยงครับ เห็นไหม นี่ครับ ดูไซส์ครับ ไซส์ใหญ่ครับ แหม ไซส์นี้ครับ เมนูอะไรดีครับผมใครบอกได้ครับแนะนำหน่อยครับเมนูครับ ปลาแขยงไซส์สวยๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตไว้ตรงนี้ก่อน3แล้วครับตรงนี้ ทำไมได้4แล้วนะครับวัดหล่นในตวงครับตัวใหญ่ด้วย เบ็ดมันไม่ทะลุปากครับ รอชมครับรอชมครับนี่ครับเหยื่อเกี่ยวลักษณะนี้ครับผม รอชมครับ ปึ๊บ หย่อนลงไปแบบนี้ครับ กินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับหย่อนลงไปก็เอาเลยนะครับดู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 ตอดอยู่นะครับ ปื๊ดแบบนี้ครับ เรียบร้อยอยู่ไหนว่า วัดลอยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ เห็นไหมมาอีกแล้วครับผมมาเรื่อยๆเลยครับลงเป็นโดนเลยครับ กินดีมากครับแขยงตอนคืนครับ ใครที่ไม่เคยออกตกปลาแขยงตอนคืนนะครับต้องลองแล้วนะครับ ทีแรกเลยอ่ะผมตั้งใจว่าที่คุยกับ FC ครับบอกว่าอยากเห็นผลงานปลาแขยงใช้เหยื่ออะไรตกนะครับ ผมจะตกให้ดูตอนกลางวันนี้แหละครับแต่คราวนี้พรุ่งนี้ผมมีงานด่วนนะครับผมก็เลยต้องกลับไปที่ทำงานนะครับ ก็เลยต้องมาตกตอนกลางคืนให้ชมนะครับถือโอกาสซะเลยครับว่ากลางคืนก็กินดีครับมาดูต่อ ครับ อันนี้ในคลองนะครับคลองสาธารณะครับคลองทุ่งนานะไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเห็นกินดีแล้วหาว่าเป็นบ่อเลี้ยงนะครับ ดูจุดให้เป็นครับดูทำเลให้เป็นครับตกปลาได้ตัวแน่นอนครับ อ่านหมายให้ขาดนะครับ อันนี้เมื่อเย็นผมมาแล้วพอดีผมเห็น ว่ามันมีปลาแขยงขึ้นนะครับกินกะกินกะดูนะ มีปลาแขยงขึ้นก็เลยมาตกนะครับ ตกให้ชม เนี่ยถ้าวัดน่าจะติดเลยนะครับ เนี่ย กินอย่างเงี้ยถ้าวัดแล้วน่าจะติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดนะครับดูนะครับ โจ๊ะนี่ไงเห็นไหมปลามันวิ่งเข้าตลิ่งนะครับ คือดูสายนะครับนี่ดอกนี้ผมดูสายนี่เอ้า ไม่ใช่ปลาแขยงครับดูดีๆครับนี่ปลาดุกครับ นี่ครับ ปลาดุกนาครับผมนี่ดูไซส์ครับ เห็นไหมผมเคยบอกแล้วครับว่ากลางคืนอย่างเงี้ย ปลาดุกจะกินดีมากนะครับพวกปลาดุกนานะครับเริ่มมีมาแล้วเดี๋ยวต้องมีตัวใหญ่ครับ ปลาดุกนานะครับ เนื้ออร่อยครับปลาดุกนาเอาไว้ก่อน หลายตัวครับจุดนี้ครับโอ้โห นี่ครับเสียดายบางจุดนะครับบางจุดมัน ถ่ายให้ชมไม่ได้ครับเพราะว่ายุงมันเยอะครับแล้วก็ ตากล้องยุงกัดนะครับมัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ อ่ะมาดู ดูทุ่นดีๆครับ กินแล้วครับกินแล้วครับดูนะกินกันแล้วกินแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วแบบนี้ครับนี่ครับ เอ้าปลาอะไรนี่ ปลาหมอครับดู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  กลางคืนปลาหมอก็ไม่รอดนะครับเห็นไหม บอกแล้วว่าเหยื่อตัวนี้ดีครับ นี่ครับ โอ้ยปลาหมอก็โดนครับ นี่ครับไฟโอ้โหอ้วนตึกเลยครับเป็นปลาหมอนานะปลาหมอนาไม่ถึงกับใหญ่เท่าไหร่ครับแต่อ้วนครับแล้ว ปลาเดือนนี้ครับเดือน10นะครับเกล็ดมันจะนิ่มนะครับมันน่ากินครับเอาหมดครับ นะไม่ได้มาโฆษณาเหยื่อที่จะขายนะครับแต่แค่แนะนำเหยื่อว่าเหยื่อหมักสูตรเย็นเนี่ยใช้ตกพวก ปลาแขยงเนี่ยเด็ดมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากเลยก็คือ ม้าหมูครับที่ผมใช้ตกปลากดนะตกปลาแขยงปลาแขยงกินดีมากครับ มาดูต่อครับ เอาละครับเอาละครับ แบบนี้อยู่ครับ ปลาอะไรวะ ปลาแขยงครับนี่ครับมาอีกแล้ว นี่ครับเห็นไหม ไข่เต็มท้องนะครับ จับดีๆครับ หลายตัวแล้วครับจุดนี้ เสียดายครับบางจุดไม่ได้ถ่ายให้ชมเสียดายมากครับ มาดูต่อครับ กินไวมากนะครับถ้ามันกินตวงแล้วอ่ะมันจะกินไวครับมันจะมาติดๆกันเลยครับ แต่ปัญหาคือยุงนะครับ ยุงเยอะเหลือเกิน กินกันแล้วครับกินละกินละกินละ ดูนะครับ ไม่กดนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่ดึงครับ ไม่ยอมดึง ไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับอยู่ครับโอ้ย ดูครับนี่ครับดูไซส์ครับ ฟังเสียง
ต้องเบลอ
ฟังเสียงนี่ครับแขยงใหญ่ครับผม ไม่ใช่ปลากดนะครับปลาแขยงนะนี่โอ้โห ดูครับปลาแขยงไซส์นี้ครับสมควรทำอะไรกินดีครับ ดูตัวครับ ใหญ่เลยครับ กินมิดมิดมิดเลยนะครับ นี่ครับโอ้ยตัวไข่เต็มท้องนะครับ นี่ครับโอ้โหเพียบครับนี่ครับ ดูครับ ดูครับ นู่นอีกนี่ปลาอะไรนี่ปลาหมอครับ นี่ปลาหมอก็โดนครับเห็นไหม นี่ครับปลาแขยง โอ้ยเพียบครับนี่ครับดูไซส์ครับ ต้องระวังอันนี้ครับโอ้ย นี่ครับดูแต่ละตัวครับ ไซส์นี่คือแบบ นี่ครับ นี่ ไซส์ใหญ่ครับแขยงใหญ่นะเลยครับ นะครับ โอ้ยดูตัวครับ นี่ครับ นี่ โอ้ยตัวนี้ครับขึ้นมาตัวสุดท้ายครับที่วัดล่นครับ แล้วก็ไซส์เนี้ยวัดล่นไปหลายตัวเลยครับโอ้เยอะมากครับแล้วก็นี่ปลาดุกครับ ได้ปลาดุกน้อยตัวครับ อุ้ยเนี่ยโดนเขาแล้วครับ สะบัด นี่ครับนี่ได้ขยงนี่ตัวครับโอ้โหดูดิ นี่ครับปลาขยง เดี๋ยว ว่าจะไม่โดนปลาดุกทิ่มแล้วครับ โดนจนได้ครับ นี่ครับ โดนจนได้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ โดนจนได้ครับ จังหวะตัวมันลื่นนะครับมือเราไปจับปลาแขยงแล้วมันเป็นคาวครับลื่น ยุงเยอะด้วย ปลาก็กินดีครับ เดี๋ยวขออีกหน่อยครับตรงนี้ มันยังกินอยู่ครับ ตัดเอากอยอทาขาก่อนไหม
ไม่เอาอะ
มาตรงนี้หน่อยครับ เดี๋ยวเราดูนะ ตึกตึกอยู่ครับ ไปเขาไกลเลย ไปละนี่ครับ อุ้ยนี่ ดูไซส์ครับดูขยงครับ นี่ครับ ดูขยงใหญ่นะเลยครับโอ้โหดู นี่ครับโอ้โหแต่ละตัวครับ เฉพาะจุดนี้ก็ ใช้คำว่าเป็น10แล้วนะครับ วัดหล่นไปก็ไม่ใช่น้อยครับ นี่ถ้าตกทั้งคืนนะครับรวยแน่ครับแต่ปัญหาคือยุงเยอะมากครับ ไป ดูต่อครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆมาแล้วครับ นี่ครับไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ครับ อุ้ยดูตัวครับ นี่ครับ ดูครับดูตัวครับ โอ้โหไง โอ้โหครับ นี่ครับดูต่อครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดูครับ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว โจ๊ะ นี่ครับ อุ้ย ดูไซส์ครับ นี่ครับ ปลาแขยงครับ ลงกิน ลงกินเลยครับ โอ้ ปลาก็กินนะครับ ยุงก็กัดเหลือเกินครับ ครับ โอ้ มันมากครับ จุดเดียวรู้เรื่องเลยครับ จุดเดียวครับ อ่ะ ดูต่อครับ ยกสายใหม่ครับ สายบางทีมันติดพวกกอหญ้าครับ มาแล้ว ยุงมาแล้วครับ ยุงเยอะเหลือเกินครับ นี่ครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ กินแล้ว กินแล้ว แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ กด กด ปื๊ด นี่ครับ โอ้ย ดูตัวครับ โอ้ย ดูปลาแขยงครับ ดูไซส์ครับ โอ้ย มันครับ จุดเดียวเลยครับผม จุดเดียวเลยนะครับ ได้โคตรเยอะครับ จุดเดียวนะครับ ลงไม่ได้ ลงกิน ลงกินเลยครับ นี่ครับ โอ้ย ไข่ครับ ถังก่อน จุดเดียวจริงๆครับ อ่ะ <coughs> โอเคครับผม ก็จุดนี้นะครับ เน้นๆเลย มาได้เน้นๆเลยครับ จุดนี้หลายตัวมากครับ จนต้องเอาถังมาใส่ครับ ทีแรกจอดมันหาจุดตกไม่ได้ครับ เสียดายบางจุดนะครับ ที่เขาเรียกว่าไงอะ มันถ่ายไม่ได้ครับ มันไม่ได้โล่งแบบนี้ครับผม เสียดายมาก แต่ก็ปลาใหญ่เยอะครับ วัดหล่นก็เยอะเนี่ย มาดูผลงานครับ ตกปลาแขยงตอนกลางคืนครับผม ผมบอกแล้วว่ากินดีมากนี่ครับ ชั่วโมงเดียว ดูไซส์ปลาครับ แขยงใหญ่นะครับนี่ ดูไซส์ครับ โอเค ก็ <coughs> ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ขอมาผมจัดให้ตลอด ผมไม่เคยขัดเลยครับ แต่เวลาผมน้อยนะครับ ผมไม่ค่อยว่าง ก็ต้องขอโทษ FC ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าที่บอกว่าเดี๋ยวจัดตกปลาแขยงให้ตอนกลางวันนะครับ พอดีพรุ่งนี้ตั้งใจตกพรุ่งนี้นะครับ หมายเนี้ย คราวนี้ผมไปธุระนะครับ ธุระด่วน ด่วนจริง ๆ นะครับ ก็เลยมาจัดให้ตอนกลางคืนเลยนะครับ กลางคืนก็กินดีไม่แพ้กลางวันครับ เผลอๆกินดีกว่ากลางวันด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆ คิดเมนูออกบอกทีครับ เดี๋ยวจัดเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ J.boyfishing นะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ขอมาจัดให้ครับ แต่ก็ <laughs> ต้องมีเวลาหน่อยนะครับ สวัสดีครับ กลางคืนครับ มีแล้วครับผมคลิป